สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของลาวพัฒนา ในวันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังนะคะว่าผลลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผลเป็นยังไงนะคะ สำหรับลาวพัฒนาผลที่ออกก็คือเก้าหกสี่สามหนึ่งศูนย์ นะคะ เก้าหกสี่สามหนึ่งศูนย์ บน สามหนึ่งศูนย์ ล่าง สี่สาม นะคะสำหรับ สี่ ตัวนะคะสำหรับ สี่ ตัวนะ แต่ถ้าเป็นที่ต่างประเทศเขาจะยึด สอง ตัวหน้านะคะ หก ตัวก็คือล่าง เก้าหก นะคะ แต่ถ้าที่ไทยเราก็จะยึด สี่ ตัวเนาะ สี่สาม ล่างแล้วก็ สามหนึ่งศูนย์ บนนะคะ ทีนี้ที่พี่น้องให้ไปนะคะ ให้ สามหนึ่งสองศูนย์ สลับกันอีกแล้ว นะคะ พลาดไปตรงนี้ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่พลาดไปตรงนี้ ส่วนสี่ก็ไปจับ สี่ห้า นะคะ สี่ห้าสามสอง นะ นี่เสียดายตรงนี้นะคะ แต่ก็ยัง แต่ก็ยังโอเคนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ เข้าสามตัวโต๊ด นี่ค่ะ ศูนย์หนึ่งสาม นี่ ออก สามหนึ่งศูนย์ นะคะ พี่น้องเน้นอยู่นะว่าให้ตัดสามตัวนะคะ พี่น้องเน้นอยู่นะว่าให้ตัดสามตัว ก็คือสามตัวด้านหลังนี้ตัดออก เล่นได้นะคะ นี่ค่ะ อ่า ก็ยังถือว่า ไม่พลาดนะคะ ก็ยังถือว่าผ่านเนาะ สามหนึ่งศูนย์ เสียดายค่ะ จับผิดตรงนี้เนาะ สลับกัน นี่ เสียดายจริงๆเลยนะคะ อ่า โอเค อ่า ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อ่า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่า อ่า ผลเป็นยังไง ใครตามบ้าง ไม่ตามบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูของวัน อ่า ของวัน พุธ อ่า ของวันพฤหัสนะคะ เอาไม่ใช่สิ อ๋อ พี่น้องเขียนผิด แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> วันพฤหัสเนาะ เขียนผิดค่ะ เป็นวัน เป็นวันพุธ <laughs> เดี๋ยวแก้นิดนึงนะคะ แก้นิดนึง พฤหัสเนาะ อ่า เอาตายแล้ว อ่ะ โอ้ย นะคะพฤหัสนะคะ นี่ค่ะขอโทษขออภัยด้วยหลงวันนะคะหลงวัน นะเป็นวันพฤหัสนะคะ อ่ะ นี่วันพฤหัสที่สิบเอ็ดกุมภานะคะ ไปหลงวันเขียนว่าเป็นวันพุธคือชินกับวันคือชินกับวันพุธไงคะเมื่อก่อนเขาออกวันพุธเนาะ อ่าต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส เน้นให้ไหม <laughs> นี่ค่ะวันพฤหัสนะคะทีนี้คู่ที่พี่น้องจับให้นะคะมี อ่ามีหนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่หนึ่งสองอ่ะหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งแปดสองแปดนะคะเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองหกเจ็ดแล้วก็หกแปดนะคะหกเจ็ดแล้วก็หกแปด นะทีนี้สี่ตัวสี่ตัวนะคะพี่น้องจับให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งแปดสองสี่ศูนย์สี่ห้าสองสองเก้าหกแปดศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็หกแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ อ่าส่วนสามตัวก็ตัดเลยนะคะ คือเจ็ดหนึ่งสี่แปดสองสี่ศูนย์ห้าเอ้ยสี่ห้าสองหก เก้าหกแปดเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งเจ็ดนะคะส่วนตัวหน้านะคะตัวหน้าเนี่ยจับใส่เองก็ได้นะคะหรือจะลองหมุนเองก็ได้นะหมุนเองก็ได้ค่ะในนี้นะคะลองจับหมุนเองนะคะนี่สี่ตัวสามตัวก็คือตัด ตัดหนึ่งตัวตัดตัวหน้าออกนะคะเป็นสามตัวนะคะสำหรับสามตัว นะอันนี้และที่พี่น้องเน้นให้นะคะที่พี่น้องเน้นนะคะที่พี่น้องชอบนะ มีหนึ่งสี่ นะคะสองสี่ นะคะห้าสอง เก้าหนึ่ง นะหกแปด นะคะแล้วก็เจ็ดหนึ่ง นะคะอันนี้ที่พี่น้องชอบนะ อะลองดูนะคะว่าชอบเหมือนกันไหมถ้าไม่ชอบเหมือนกันก็ลองเลือกดูค่ะในนี้นะคะแล้วก็หมุนเองได้เลยนะคะสำหรับสามตัวสี่ตัว นะคะเลขเด่นมันก็จะมีมีหนึ่งมีสี่ แปดเก้าเจ็ด แล้วก็ศูนย์นะคะ อ่ามีตัวเด่นนะคะจะมีหนึ่งมีสี่มีแปดมีเก้ามีศูนย์แล้วก็เจ็ดนะคะที่ตัวเด่นนะคะส่วนห้ากับหกเนี่ยพี่น้องจับลองเผื่อไว้นะคะห้าหกเนี่ย นะคะห้าหก นะอันนี้คือจับจับลองเผื่อไว้คือห้ากับหก ค่ะแต่ที่เด่นก็คือจะมีหนึ่งมีสี่มีแปดมีเก้า มีเจ็ดแล้วก็มีศูนย์นะคะในในเด่นนะคะในชุดเด่นที่มี นะอ่าอันนี้นะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะเราของเราเราก็ยังไม่ ยังไม่แย่นะคะจับสามตัวพลาดไปนิดเดียวเองนะคะเสียดายมากๆแต่ว่าไปจับแต่ว่าเข้า ก็ เข้าโต๊ดเนาะก็ยังเข้าโต๊ดอยู่สามตัวโต๊ดศูนย์หนึ่งสามนะคะนี่ โอ้เสียดายจริงๆเลย แต่ของวันพฤหัสนี้ไม่พลาดนะคะต้องไม่พลาดต้องได้เด้งๆเลยนะคะขอให้มาเด้งๆบนล่างสามตัวนะคะ อ่าโอเคถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะกดไลค์ฝากกำลังใจด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปพี่น้องพาเฮงนะคะอยู่ด้วยกันเฮงๆนะคะมาอยู่กับพี่น้องจะได้เฮงๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วที่มาชมคลิปและยังไม่ติดตามก็อย่าลืมนะคะติดตามพี่น้องพาเฮงนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะพี่น้องก็พยายามพัฒนา คำนวณให้ถูกให้ออกมาเป๊ะๆที่สุดนะคะ เราก็ยังถือว่า ยังโอเคนะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะโดยเฉพาะฮานอยก็เป๊ะปังทุกวันเลยนะคะช่วงนี้สูตรเดินดีมากเลยนะคะช่วงนี้เข้าทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นวิ่งเป็นเจาะนะลองเข้าไปดูได้นะคะสำหรับคลิปฮานอยนะส่วนหวยไทยนะคะหวยไทยพี่น้องกำลัง คิดแล้วนะคะคิดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปน่าจะถ้าไม่ลงคลิปของวันนี้ก็น่าจะเป็น พรุ่งนี้นะคะถ้าไม่ลงคลิปของวันพฤหัสก็น่าจะเป็นวันศุกร์นะคะ นะ โอเคแต่ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมติดตาม หวยไทยเราด้วยนะคะงวดนี้ก็จะพยายามจะไม่ให้พลาดแต่เราเรายังโอเคนะคะเรายังโอเคอยู่ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะมีเงินมีทองใช้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ